เคยสับสนกับสารพัดวิธีลดน้ำหนักกันไหมครับ วันนี้เราจะมาไขความจริงเกี่ยวกับอาหาร ห้า หมู่ ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องกินยังไงกันแน่ ถึงจะลดน้ำหนักได้แบบเห็นผลและยั่งยืน มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ นี่คือคำถามยอดฮิตเลยใช่ไหมครับ หลายคนพอพูดถึงการลดน้ำหนักปุ๊บ ก็จะคิดว่าต้องตัดแป้ง ตัดไขมันทิ้งไปให้หมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันจำเป็นต้องทำแบบนั้นจริง ๆ เหรอคำถามง่ายๆแบบนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดหลาย ๆ อย่างเลย และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากการอด หรือการตัดสารอาหารกลุ่มไหนออกไปเลยนะ แต่มันมาจากการทำความเข้าใจ แล้วก็สร้างความสมดุลให้กับอาหารทุกหมู่ที่เรากินเข้าไปต่างหาก โอเค ก่อนอื่นเรามาทบทวนพื้นฐานกันเร็วๆ สักนิดนึงก่อนนะครับ อาหารหลัก ห้า หมู่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ โปรตีน คาร์บ ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ ทั้งหมดนี้คือหน่วยโครงสร้างที่สำคัญมากๆ ที่ร่างกายเราขาดไม่ได้เลย ถ้าอยากให้แข็งแรงและทำงานได้เต็มที่ ทีนี้ในบรรดาสารอาหาร ห้า หมู่นี้นะครับ เราแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ให้พลังงาน มีอะไรบ้าง ก็มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานโดยตรง แต่สำคัญสุดๆ ในการเป็นทีม support ให้ร่างกายทำงานได้ นั่นก็คือวิตามินและแร่ธาตุครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เราจะมาพูดถึง สอง กลุ่มอาหารที่มักจะถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายในวงการ diet คนกลัวกันมากที่สุดเลยเวลาจะลดน้ำหนัก นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน มาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาเป็นผู้ร้ายจริงหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับ ไม่ใช่ว่าคาร์โบไฮเดรตทุกชนิดจะเหมือนกัน สิ่งสำคัญเลยคือการเลือกคาร์บที่ดี หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างพวกข้าวกล้องข้าวโอ๊ต ลองนึกภาพตามนะครับว่าคาร์บกลุ่มนี้เป็นเหมือนท่อนซุงที่ค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาอย่างช้าๆ สม่ำเสมอทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ในขนมปังขาวหรือของหวานเลย อันนั้นน่ะเหมือนเศษกระดาษเลยครับ จุดปุ๊บติดปั๊บ แล้วก็มอดไปอย่างรวดเร็วทำให้เราหิวเร็วขึ้น เห็นไหมครับว่าการเลือกคาร์บที่ดีเนี่ยจำเป็นมาก ๆ เพราะมันให้พลังงานที่คงที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ดี ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น แถมยังมีไฟเบอร์สูงช่วยเรื่องการย่อยด้วย และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือมันช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายต้องดึงเอาโปรตีนไปเผาเป็นพลังงานแทน เช่นเดียวกันกับคาร์บเลยครับ ไขมันก็มีทั้งไขมันดี และไขมันไม่ดีเหมือนกัน ไขมันดีที่เราเจอกันในอะโวคาโด น้ำมันมะกอก หรือปลาแซลมอนเนี่ย มีส่วนช่วยลดการอักเสบในร่างกาย แล้วยังอาจจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญด้วยซ้ำไป สิ่งที่เราควรจะเลี่ยงจริง ๆ ก็คือพวกไขมันอิ่มตัวกับไขมันทรานส์ที่มักจะแฝงตัวอยู่ในอาหารแปรรูปต่างๆ นั่นแหละครับ และทำไมร่างกายถึงต้องการไขมันดี โอ้โห หน้าที่สำคัญเพียบเลยครับ ตั้งแต่ช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันอย่าง A D E K ไปจนถึงการเป็นแหล่งพลังงานสำรอง ช่วยควบคุมฮอร์โมนต่างๆ แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายด้วย เรียกว่าขาดไม่ได้เลยครับ ทีนี้ มาถึงพระเอกของเรื่องในวันนี้กันบ้างครับ นั่นก็คือโปรตีน นี่คือสารอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญมากๆ สู่การควบคุมน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพเลย
โปรตีนเนี่ยมีพลังพิเศษถึง สี่ อย่างเลยนะที่ช่วยเรื่องลดน้ำหนัก อย่างแรกเลยคือมันทำให้อิ่มนานขึ้นมาก ลดการกินจุบจิบได้ดี สอง คือร่างกายเราต้องใช้พลังงานในการย่อยโปรตีนสูงกว่าสารอาหารอื่น ซึ่งก็เท่ากับว่าช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไปในตัว สาม ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของเราเอาไว้ไม่ให้หายไประหว่างลดน้ำหนัก และ สี่ คือช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เราไม่ค่อยอยากของหวานครับ
แล้วจะหาโปรตีนได้จากที่ไหนบ้างล่ะ จริงๆ หาไม่ยากเลยครับ ดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถั่วเหลืองแค่ หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีนสูงถึง สามสิบสี่จุดหนึ่ง กรัมเลยนะ หรือไข่ไก่ฟองใหญ่ หนึ่ง ฟองก็มีโปรตีนตั้ง เจ็ด กรัม หรือแม้แต่เมล็ดเจียแค่ สอง ช้อนโต๊ะก็ได้โปรตีนไปแล้ว สี่ กรัม เห็นไหมครับว่าอยู่รอบตัวเราเลย ต่อไปเราจะมาพูดถึงกลุ่มสารอาหารที่ถึงแม้จะไม่ให้พลังงาน แต่ก็เปรียบเหมือนกับทีมสนับสนุนเบื้องหลังที่ขาดไปไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือวิตามินและแร่ธาตุครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ วิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจดอกเล็ก ๆ ที่คอยปลดล็อกให้กระบวนการต่างๆ ในร่างกายมันทำงานได้แบบราบรื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานนี่แหละครับ ถ้าไม่มีทีม support ทีมนี้ ระบบเผาผลาญของเราก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะ
แต่ละตัวก็มีบทบาทสำคัญต่างกันไปเลยครับ อย่างวิตามิน B ก็ช่วยเปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน วิตามิน D ช่วยคุมน้ำตาล แคลเซียมช่วยเผาผลาญไขมัน หรือแม้แต่แมกนีเซียมก็ช่วยลดความอยากน้ำตาลได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่สนับสนุนเป้าหมายการลดน้ำหนักของเราโดยตรงเลยครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจทฤษฎีกันไปพอสมควรแล้ว ตอนเนี้ยถึงเวลาเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดให้กลายเป็นการลงมือทำที่จับต้องได้จริง มาดูกันครับว่าจะเริ่มต้นกันยังไงดี นี่คือนิสัยง่ายๆ สาม ข้อที่สามารถเริ่มทำได้ทันทีเลยครับ ข้อแรก เริ่มวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่มีโปรตีนสูงๆเข้าไว้ ข้อ สอง ถ้าหิวระหว่างวันให้เลือกของว่างที่มีโปรตีน และข้อ สาม พยายามกระจายการกินโปรตีนให้มันสมดุลกันในทุกมื้ออาหารหลักครับ ไม่ใช่ไปอัดอยู่มื้อเดียว
ว่าอาหารเช้าโปรตีนสูงมีอะไรบ้าง ลองดูไอเดียพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรีกโยเกิร์ต ใส่ถั่วใส่ผลไม้หน่อย หรือจะเป็นไข่คนกับขนมปังโฮลเกรน โปะด้วยอะโวคาโด หรือข้าวโอ๊ตที่เพิ่มเมล็ดเชียกับอัลมอนด์เข้าไป ทั้งหมดนี้เป็นตัวเลือกที่ทั้งอร่อย มีประโยชน์ แล้วก็ช่วยให้อิ่มยาวไปจนถึงมื้อเที่ยงเลยครับ
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมของว่างถึงสำคัญมากครับ การที่เราเลือกของว่างที่มีโปรตีนเนี่ย มันจะช่วยคุมความหิว แล้วก็รักษาระดับพลังงานได้ดีกว่าการไปกินขนมหวานเยอะเลย ซึ่งก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราหิวจัดจนไปตะบะแตกกินมื้อเย็นเยอะเกินไปนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ข้อความสำคัญที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ เป้าหมายของการลดน้ำหนักที่แท้จริง คือการบำรุงร่างกายด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ไม่ใช่การอดอาหาร เพราะฉะนั้นจานอาหารที่สมดุลนี่แหละ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของเราแล้ว
และก่อนจะจากกันไป ลองถามตัวเองดูนะครับว่าในสัปดาห์นี้มีอาหารสุขภาพดีชนิดไหนบ้าง ที่เราจะเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารของเราได้ เพื่อเป็นก้าวแรกสู่เป้าหมาย เพราะการเริ่มต้นลงมือทำทันทีคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ